ศึกษา โดยเรืออากาศโทสมพร ปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นผู้ลงนามค่ะ และมีนายณรงค์ชัยเจริญรุธิทรัพย์
สำหรับวัตถุ
ผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นสักขีพยานด้วยค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ครับเป็นการบูรณาการร่วมกันในทุกมิติครับที่จะแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษารวมทั้งร่วมกันกำหนดมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษาครับ และในลำดับต่อไปครับจะเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาภายใต้การป้องกันและแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษาครับ ซึ่งในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับวันนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปฏิบัติราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ลงนามครับ และมีพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญรองจเรตำรวจแห่งชาติร่วมเป็นสักขีพยานครับ
และในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ จะมีเรืออากาศโทสมพร ปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นผู้ลงนามค่ะ และมีนายณรงค์ชัยเจริญรุธิทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นสักขีพยานค่ะ
สำหรับการดำเนินงานความร่วมมือทั้งสองฝ่ายครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นจะมีการสั่งการให้กองบังคับการตำรวจนครบาลตำรวจภูธรจังหวัดประสานงานกับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในเขตพื้นที่รับผิดชอบครับในการที่จะประสานงานร่วมกันกำหนดมาตรการป้องกันเหตุหรือแผนเผชิญเหตุในรูปแบบต่างๆครับ
หรือว่าการจัดกิจกรรมอื่นๆนะคะ เพื่อแก้ไขแล้วก็ลดปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
สำหรับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ครับ MOU ทั้งสอง ฝ่ายนั้นจะมี ฝ่ายละหนึ่งฉบับนะครับในการที่จะเก็บไว้ครับเป็นข้อตกลงร่วมกันครับภายใต้การป้องกันและแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษาครับ และในลำดับต่อไปครับขออนุญาต บันทึกภาพครับ ผู้บริหารทั้งสอง
ผมผ่านไปแล้วเนี่ย ที่กล่าวนำก่อน
แยกกล้องนี้นะคะ
เดี๋ยวผมผมนำให้ ก่อนแล้วก็เดี๋ยว จะไป หาหมู่
ครับและในลำดับต่อไปครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับจะได้ตอบข้อ ซักถามจากสื่อมวลชนครับ
ท่าน รองเลขาคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับผู้แทนของท่านเลขานะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ผมในนามของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ในวันนี้ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงนะครับ ระหว่างหน่วยงาน ซึ่งไม่เพียงแต่เฉพาะในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาทนะครับ แต่เป็นการร่วมมือที่เราจะต้องทำสิ่งดีๆร่วมกันในอนาคตในเรื่องของการประสานงานการช่วยเหลือประชาชน และงานด้านต่างๆอีกมากมายนะครับ โดยใช้ศักยภาพของ นักเรียนนักศึกษาในสังกัดของของ การอาชีวศึกษานะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตให้ทางพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับ ซึ่งเป็นผู้ แทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้ที่ไปประสานงานกับทาง กรรมการการอาชีวศึกษาได้ลงในเรื่องของรายละเอียดให้สื่อมวลชนได้ทราบด้วยครับ
ความเหนื่อยยากของของคนที่เขาเสพยาเสพติด เขาก็จะเอาไปพูดกับเพื่อนเขาอันนี้เป็นต้นครับและอีกเรื่องที่สำคัญคือท่านผบ.บอกว่า ทำไมไม่ให้ ตำรวจเราเนี่ยเวลาเราเจอเหตุต่างๆตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามคือ first responder ที่ต้องเผชิญเหตุ เรามีไม้งามมีนั่นมีนี่เยอะแยะ ทำไมไม่ให้ น้องๆอาชีวศึกษาเนี่ยคิด เครื่องไม้เครื่องมือที่จะ response กับ กับคนร้ายบางทีเด็กอาจจะคิดได้ดีกว่าเราอีก นะครับเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับท่านรองเลขาว่า จะทำการแข่งขันขึ้นมาแล้วก็เชิญตำรวจเราไปเป็นกรรมการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จริงๆเรื่องนี้ทำเราทำกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับแต่ว่ามันยังไม่เป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นบันทึกข้อตกลง วันนี้ครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสำนักงานแห่งชาติกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่เป็นรูปธรรมนะที่จะกลับขับเคลื่อนกิจกรรมทุกกิจกรรมที่สร้างสรรค์ต่อสังคมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดคือทำให้ภาพพจน์ของน้องๆอาชีวศึกษาเนี่ย ประชาชนเห็นก็จะดูเป็นภาพพจน์ที่ดีขึ้น นั่นคือเจตนารมณ์ของการ ลงนามวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่ง กิจกรรมเรื่องของอาชีวะจิตอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์เมื่อกี้ผมเรียนแล้วว่าเราเคยทำมาตลอด แต่ว่าการทำนั้นเราก็ทำในท้องที่ทำในท้องถิ่นทำในจุดบริเวณที่อาชีวะสะดวก แต่วันนี้พอมีพี่น้องตำรวจ พอมีผู้บริหารระดับสูงซึ่งมีวิสัยทัศน์ในการนำพากิจกรรมร่วมกันไม่เปิดโอกาสให้เราเดินแต่เพียงลำพัง ก็เลยคิดว่าแม้กระทั่งจุดที่จะต้องตั้งเราต้องประสานหารือร่วมกันตั้งแต่วางระบบของการสื่อสารการทำงานร่วมกันเมื่อก่อนอาชีวะก็จะมีหน่วยงานสาธารณสุข หน่วยงานเทศบาลหน่วยงานอบตมาช่วยบ้าง แต่ทุกครั้งเราจะเจอปัญหาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่นอกเขตพื้นที่จากจุดที่บริการ เราก็จะไม่อนุญาตให้เด็กนักเรียนออกไปข้างนอก เพราะว่าจะเจอปัญหาเรื่องของความปลอดภัย พอมาพอมาถึงจุดนี้ปั๊บผมก็ดีใจแล้ว เราจะเจอเหตุว่าเขาจะโทรศัพท์มา ระยะห่างจากศูนย์ประมาณสิบกิโลห้ากิโล เด็กนักเรียนก็ไม่ใช่นักเรียนในพื้นที่ด้วยที่จะไปช่วยในพื้นที่เพราะว่าเรามีการแบ่งสรรเรื่องของการทำงาน กันเป็นกะกะ แล้วผู้เรียนทุกคนก็จะมีความรู้ในเรื่องของทักษะในเรื่องของการช่วยประชาชนที่ที่เพียบพร้อม เด็กที่ไปอยู่ที่ศูนย์ จะต้องได้รับผ่านการฝึกจากถามบอกการด้วยนะครับ จากโตโยต้าเอ่ยจากฮอนด้าเอ่ยจากบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน คือไปฝึกจนกระทั่งเกิดความชำนาญครูบาอาจารย์ก็ต้องมี certificate ที่เกี่ยวความรู้ความสามารถในด้าน ที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าความปลอดภัยบนท้องถนนนั้นอุบัติเหตุมัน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 เยอะ เราก็เพียงแต่คาดการณ์ว่าอะไรจะเสียไม่เสีย แต่พอบอกว่าอยู่ห่างไปทำยังไง เราก็ไม่กล้าที่จะออก แต่พอมีพี่น้องตำรวจซึ่งต่อจากนี้ไปจะเป็นหลักประกันให้เราว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ก็จะมีสถานีตำรวจอยู่เคียงข้างกับจุดบริการอาชีวอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนอยู่ทุกแห่ง ก็จะทำให้การดำเนินการครั้งนี้นั้นนั้นเกิดความมั่นใจ กับผู้บริการด้วยกับเด็กที่ต้องออกไปช่วยด้วยด้วย หมายถึงว่า ท่านพี่น้องตำรวจก็อาจจะ พาพวกเราไป หรือไปชักนำไปทำงานร่วม ซึ่งอาชีวศึกษาเราทำได้ ในยามที่ประชาชนเหน็ดเหนื่อยล้าจากการเดินทางต่างๆก็ว่านไป อันนี้คือสิ่งที่ที่ที่ผมต้องต้องต้องชื่นชมอย่างมาก เพราะว่าหน่วยงานบางหน่วยนั้นเราทำงานแบบแยกส่วน แต่วันนี้ต้องขอบคุณ ที่ทำให้พวกเราสามารถจัดกิจกรรม อาชีวอาสาร่วมด้วยช่วยชนในครั้งนี้ครับทำให้เกิดมีความมั่นใจว่า เราทำอยู่เคียงข้างกับหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งช่วยเหลือพวกเรามาตลอดระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นรณรงค์สวมหมวกกันน็อกแก้ไขปัญหาทะเลาะวิวาท ก็ วันนี้ก็ถือเป็นความอบอุ่นให้กับพี่น้องประชาชน สำนักงานคณะกรรมการศึกษาโดยท่านดรสุเทพแก่นสันเทีย ได้รับมอบนโยบาย จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทอง ให้ประกาศเอาโครงการกิจกรรมอาชีวอาสา ร่วมด้วยช่วยช่วยประชาชนเทศกาลปีใหม่สองห้าหกห้าเนี่ย เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ของขวัญปีใหม่อันนี้ล้ำค่ามากครับ เพราะว่ามีชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ด้วยนะพี่ <laughs> ก็ต้องกราบขอบพระคุณมาก ทีนี้ในส่วนของกิจกรรมอื่น ก็ ขออนุญาตเรียนว่าใน MOU นี้ก็มีสาระ ที่จะนำไปสู่เรื่องของการสร้างพัฒนาผู้เรียน ไปสู่ของการเป็นท่านรองผู้การตำรวจแห่งชาติที่เคารพ บุคลากรทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้วยความเคารพว่าวันนี้อาชีวศึกษาขอ นำเด็กเข้ามา ช่วยเหลือ จิตอาสา พัฒนา ในทุกเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการ เราผลิตคนวันนี้ผมไม่ได้ผลิตแต่คนที่มีความรู้ ไม่ได้ผลิตคนแต่เพียงที่มีทักษะ แต่ผมต้องการผลิตคนที่เป็นคนดีให้กับสังคม นั่นคือแนวคิดของท่านเลขาธิการท่านรัฐมนตรีว่าการ กรอบคุณวุฒิที่มีการเรียนการสอนนั้นครอบคลุมทั้งสามส่วนนี้ เพราะนั้นในโอกาสที่หากว่ามีกิจกรรมใดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องการที่จะเรียกใช้สำนักงานการศึกษา โดยเฉพาะยิ่งวาระสำคัญเช่นว่าวันตำรวจแห่งชาติ ส่วนหนึ่งขอให้อาชีวศึกษามีส่วนร่วม โดยเฉพาะยิ่งการนำวิชาชีพที่เรียนในชั้นเรียนมาใช้ในการแก้ปัญหาหรือช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะยิ่งข้อเสนอผมขอล้างแอร์ช่วยพี่น้องตำรวจแห่งชาติในวาระโอกาสที่สำคัญด้วย ผมก็ขอกราบขอบคุณไว้โอกาสนี้ที่ทำให้การดำเนินการในเรื่องการจัดการศึกษาที่เรียกว่ามีหน่วยงานสำคัญเข้ามาโอบอุ้มด้วย นี่ถือมิติใหม่ของการทำงานแบบบูรณาการครับ กราบขอบพระคุณท่านพี่รอยท่านพี่พันธุรัตน์อย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ถือเป็นความร่วมมือครับระหว่าง
อันนู้นป่ะ
อันนี้นี่ผมกล่าว
อันนี้คำกล่าวเหรออันนี้ไม่ใช่ นี่แรกอ่าที่สอง ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
และในโอกาสนี้ครับขออนุญาตให้ทั้งสองหน่วยงานครับได้เปิดแฟ้มเพื่อที่ให้สื่อมวลชนบันทึกภาพอีกครั้งหนึ่งครับ
ตรงไหมเข้ากันไหมเนี่ย ฮะขึ้นนี้หน่อยอ่ะ โอเคครับโอเค ครับโอเคขอบคุณครับ
สื่อไม่ถามเรื่องชุดแต่ทำไมชุดไม่เหมือนคนอื่น